เหยียบสนามครั้งแรกคิดอย่างเดียวเลยค่ะว่าวันนี้เราต้องชนะค่ะมันมีความกดดันทุกอย่างแบกความหวังของคนไทยลงไปด้วยแต่ว่าคงเป็นเพราะว่ามันเป็นความรักฟุตบอลทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่เราทำมาตลอดใหม่วนเวียนกับการแข่งขันการฝึกซ้อมตลอดเวลาซึ่งมันเหนื่อยมากไหนจะวิ่งไหนจะแดด ซึ่งเราไม่สามารถเลี่ยงได้อยู่แล้วพอมารู้ตัวอีกทีก็มีจุดด่างดำเนี่ยเต็มไปหมดเลย ใช้อะไรก็ไม่ดีขึ้นก็เคยแอบไปเลเซอร์กลับมาเจอแดดหนักกว่าเดิมอีกค่ะ เคยคิดว่าเราคงจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่า แต่ใหม่ไม่ได้เป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
ข้าวใหม่ก็กำลังจะเดินทางไปทดสอบผิวหน้ากับทาง Eucerin
มีทางทีมงาน Eucerin เนี่ยติดต่อเข้ามาครั้งแรกเลยนะคะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามั่นใจแต่ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันเลยค่ะว่าตัวนี้จะสามารถชนะใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมาก
ใหม่ก็ลุ้นกับผลเหมือนกันค่ะเราไม่รู้ว่าจะดีขึ้นจริงๆไหมทั้งๆที่เราเนี่ยซ้อมตากแดดทุกวัน
พอใช้ไปเรื่อยๆรอยเข้มๆเนี่ยค่ะ
มันดูจางลง
หมายว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ เห็นชัดเลยค่ะ
ตอนนี้ความคิดใหม่อะเปลี่ยนไปแล้วจากแต่ก่อนเนี่ยจะต้องเป็นนักฟุตบอลและแลกมาด้วยผิวพังเราลดข้อจำกัดตรงนั้นไปได้แล้ว ทำให้ใหม่เนี่ยกล้าที่จะวางเป้าหมายให้ไกลขึ้นแล้วก็กล้าจะไปทำสิ่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม
Eucerin Spotless Brightening Booster Serum.